สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน AcmeDevice นะครับ เราจะมา test servo ของ Yamaha นะฮะ ซึ่งเป็น อ่า อาร์ ดี เอ็กซ์ Series นะฮะ ตัวนี้เป็นได หนึ่งร้อย วัตต์นะฮะ หนึ่งร้อย วัตต์ จะเป็น เอ็กซ์ ศูนย์ ห้า นะฮะ ตามโมเดลตัวนี้นะฮะ อ่า อาร์ ดี เอ็กซ์ ขีดศูนย์ห้า ก็คือ หนึ่งร้อย วัตต์นะฮะ Coupling Motor หนึ่งร้อย วัตต์ ตัวนี้เป็นโหมด อ่า PositionControl เป็น Pulse นะฮะ Input เป็น Pulse นะฮะ จะ coupling อยู่กับแกนตัวนี้นะฮะ จริงๆแล้วสามารถ coupling กับแกนความยาวที่มันแตกต่างกันได้นะ แต่ว่าขอให้เป็น ร้อย วัตต์นะฮะ ส่วนตัวนี้จะ coupling อยู่กับตัว อ่า เอฟ หนึ่งศูนย์สอง อ่า โทษ เอฟ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ขีด ขีดห้าร้อย ก็คือความยาว ห้าร้อย นะฮะ ความยาว ห้าร้อย นะครับ ตอนนี้ผมเซตเป็นโหมด Pulse Direction นะครับ Pulse Direction ผมใช้ใช้ตัว Vector ตัวนี้ Control นะครับ Pulse Direction นะฮะ แล้วก็ผมใช้ Supply ภายในนะฮะ จริงๆเราเลือก Supply จากภายนอกก็ได้ หรือว่า Supply จากภายในมาเป็น Servo On มัน หรือว่าเป็น Servo On Over Travel หรือว่าพวก Reset ต่างๆนะฮะ เลือกได้ว่า Supply ภายในหรือภายนอกนะ ในนี้ผมใช้ภายในก็ง่ายเราจำได้เลยนะครับ ส่วนเซตนี้จะเป็น อ่า Pulse Direction ผมจะใช้เป็นสายชิลนะฮะ จากกันสัญญาณกวนนะครับ อ่า ผมจะต่อตาม manual นะฮะ ตัวนี้ ตัวนี้เลยนะฮะ ก็คือผมเอาหนึ่งกับสองเนี่ยจ้ำกัน สังเกตตรงนี้จะมี supply ภายในก็คือตรงนี้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์ ก็คือ supply ที่อยู่ภายใน ผมก็เอา ยี่สิบสี่ ที่เป็นบวกเนี่ยจ้ำกับ สอง ก็คือจะเป็น common จะเป็น common บวกนะฮะ ก็จะลิงก์กับ opto ภายในเลยนะฮะ แล้วก็เอา สามสิบเอ็ด เนี่ย สามสิบเอ็ด เนี่ยมันซึ่งมันจะจ้ำอยู่กับไฟลบของ supply ภายในเนี่ย มาจ่าย input ได้เลย servo on reset alarm หรือว่า over travel หรือว่า origin เนี่ยจำได้เลยนะผมต่อตามนี้นะต่อตามนี้เลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็น pulse direction ผมต่อเป็น pulse direction ก็คือ สิบห้า สิบหก สี่สิบเอ็ด สี่สิบ นะฮะ จริงๆก็เลือกได้เป็น pulse direction ก็ได้ อ่า ซี ดับเบิลยู ซี ซี ดับเบิลยู ก็ได้ อันนี้ อันนี้แล้วแต่เราไปเซตใน ในพารามิเตอร์มันนะฮะ อ่า ตรงนี้คือ pulse direction ตรงนี้ก็คือ ยี่สิบหก servo on อ่า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เนี่ย over travel เนี่ยผมจำไว้เลย เอา ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า จำไปลง สามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ origin ก็คือ สามสิบสอง เนี่ย เราเวลาเราเปิด เปิด servo เนี่ย เราก็สั่ง input origin เพื่อให้มัน home zero แกนนะฮะ อ่า แล้วก็ตัวนี้ อ่ะ ตรงนี้ที่ผมไปเซตเป็น pulse direction ก็คือที่ เอฟ เอ สิบเอ็ด นะฮะ ผมเลือกเป็น เป็น P ขีด S นะฮะ ก็คือจะเป็น pulse direction ตามนี้นะ แล้วก็ตัวนี้เหมือนที่บอกเมื่อกี้เป็น อาร์ เอ็กซ์ ดี ศูนย์ ห้า ก็คือ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ เรื่อง Auto Tune เนี่ยต้องไปดูใน พารามิเตอร์ พารามิเตอร์ที่ เอฟ เอ ขีดสิบ อันนั้นไม่ต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะ แต่นี้ผม test แค่ Pulse ธรรมดานะครับ อ่าผมปิดเปิดก่อนนะฮะ ตรงนี้ที่จำที่บอกนะฮะ อ่า สีเขียวเนี่ยจะเป็น ซี เอ็ม ก็คือ Common แล้วก็ขาวดำเนี่ยจะเป็น Over Travel ผมจำไว้เลยนะแล้วก็เปิดได อ่า ไดแล้วก็ตรงนี้จะเป็น Servo On ตอนนี้ยังไม่ล็อกนะ สังเกตก็แกนเอามือเลื่อนได้ ทีนี้พอเรา Servo On ปุ๊บ อ่า Servo ก็จะล็อกนะ ล็อกแล้วไม่เลื่อน ไม่เคลื่อนที่ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็สั่ง สั่ง Home นะครับ กดค้างไว้นะ ค้างไว้อย่าปล่อย ถ้าปล่อยปุ๊บ alarm ตอนมัน ตอนมันเลื่อนกลับ อ่า ทีนี้ก็จะเป็น zero แล้ว นี่คือ zero ของ ของแกนนะครับ อ่า เรา set electronic gear ไว้เนี่ย ที่ ที่ระยะ ห้าร้อย เนี่ย อยู่ที่ ห้าหมื่น เพานะฮะ ก็จะได้ความละเอียด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ มิล อ่า ผมสั่งตัวนี้ ห้า ห้าหมื่น เพานะฮะ ไปมา อ่า สังเกตตรงนี้ขึ้น ห้าหมื่น อ่ะ แล้วกลับ ห้าหมื่น ก็ประมาณนี้นะฮะ จริงก็เหมือน servo ทั่วไปที่ไปคัพ coupling กับแกนสำเร็จนะฮะ แต่ว่าตัวนี้ข้อดีคือมัน มันจับคู่มาให้เลย แล้วก็มี home แบบ อ่า แบบ torque ชนแล้วถอย เป็นการ set zero นะฮะ home แบบนี้ก็จะละเอียดเพราะว่ามันเอา อ่า สัญญาณ อ่า encoder phase Z เนี่ย ไป ไป set zero ด้วย มันก็จะละเอียดกว่า กว่า home แบบเซนเซอร์ธรรมดา จริงๆความเร็วได้เร็วกว่านี้ แต่ว่าตัว ตัวนี้ผมตั้งแรมไว้เยอะ มันเลยออกตัวแบบ smooth แล้วก็หยุดแบบ smooth หน่อย home ใหม่ก็ได้ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ